có khi cầm lên cần có này nó nó phải nó phải thay cần có này nó phải bảo bây nó phải là cái nó phải cởi dọa bây giờ nó là ủi đi đi nha cầm ủi nha nó nằm máu à to thứ à? à? gì à hả to à hả cái đây à cái đây gì chúng ta có tốt không này một cái lây tốt mấy โอ้กูตะไลเนี่ยกูใกลยกูตะไลดาวเข้ามาพี่น่าสัลายแม่เนามาบ้างิตัวฮะแล้วทำไมเออมามาตายยังเนี่เอ๊ะตาตาหนิงลยลึหนไปเลยลาหนิไปได้ซะเลยสุดล่ยว่าตามเี้ยวผต้อเลยสิบเล่ยสิบเล่ยต้ออ๋อลาหนิงไปเลยสิบเล่ยต้อน่นลานยเสียแต่ย็นเนาะนีสัายเนี่ยเดี๋ยวพ อสุลาไซมิงลาวาอสุลาไซกว่าดีไซออสุลาไซเน่ลนี่อน้อนคดีนอไตัวเนี่ยแล้หอลนี่ยานะอสัพาไรตัท่านเสจลันนีน้อแม่ท่านเสหอลันนีน้อแม่มูพาดิมิเน่แม่ท่านเสลนี่ยนอรต้าของหอผูกพัจอเน่ผูกพจอมาพี่น้องเว้ดาาอรมมุสสัพพลายหอก็มาเรียตัวสัพพลายเนาะอธิเอตายายไดเอตามโมเนล้เน่เอตามโมเนลเนาะอภิามมุ เอว็บราพตามเนี่ยกาจะเอต้อมังได้น้องเขาจงให้ถ่ายชุนุ้ลี้น้องให้ต่น้องมเออต้อมังเนี่ยมันเราพูตามมเนาะมาบัตาิของพลัช่วงเนาะก็พายน้องให้ได้คุยกาโอ้ยเนี่ยง็พาเราดอามิลเจเนาะก็พชาวชาโอ้ยเนี่ยเปียของออรุใต้ของเขาเนาะจบก็พาเนาะน้องให้มันเาในปัซีพอพายหับทเนี่ยว้าวเก่นก้อนเนาะคุยเรอท่การได้อยู่เลยเนาะเด้อใช่ไหมเหรอใช่ไหมไม่ เลยนายีลับเพล่าเลยจมีตุลับผ้านี่มามาไปเลลีเดกัลีเดน้องือเาคุยบาเลยยเนาะไปช่องป่าเลยล้เมื่อพิรไอ้แก่เมื่อคุยนอะนี่ยอยิารอัมเลมามองลาเนี่ยิรอตัมอมามองลาอ้ยัวพามอัมไอ้พิก็ลองเลยเกกุกรีเนาะอยู่น้องอนเอาเลิกกุกรีผายะเนาะอังควาิรมเอามาแก็มีสป라이เลยย่านี่อยูน้องพือนเส่ยาผออเขาจีไหมเาะมาลามไบมาียามออันเนี่ย

Ok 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 cái gì bộ hả? Ok ok bye một cái hộp thả gì mà thế nó khi đau đây rồi là một món khui gió họ này dù ở món mẹ ta là khui này lấy khui này là khui bên lấy khui bên lấy cho nó thứ này nó chào ok bye bye, đi đâu có đó hả đi đâu có lần Cô có mắc liền cần có này nó Nó phải, nó phải thế cần có này Nó bám vào nó là cái nó sẽ cổ vô Nó là Nó đi Ủi nha Nó bám nha đó Nó à to Tòa tối à Hả Tòa tối à Hả กอะได้ย <t> ังก <w> ้าไรสิต yeah. oh, oh wow. <t> ุกแพ่อต้องอะไรกุ๊กเลยตัวม่ดูยังอ๋อกุกตะไลในกุกเลยกุตะไลเราเข้ามาพี่ีอร์ไรแม่เนาะมาหวานยิ้ด้วยฮะแล้วทำไมเออเอ้มาตายยังไงอาไอ้ตานีเาคุยไปแล้วหนิงไปเลสะไบเลยวตามีเหรอพี่ต้อะไรสิเลสต้ออ๋อหนิงไปเลยสิเลวต้ น่ราแน่สักแต่เย้เนาะนี่สายแน่เดี๋ยวอยู่ย่าตัวเนี้ยส,ยยสป,ปายมาะตัวนี้ไม,ม่เนี้ยแน่สเลเดอร์ถายยังทำมาจีบเราละลเอาไปตมามทุ่มย่าายยะไ,ไหนยะไหนยะอะไรอันที่ฮะอนไน

cúm <laughs> à? à, ừ, sao vậy? anh ấy ở gì vậy? ở ừ. à? à? Ừ. cái <laughs> họ à? Nó mình từ. <laughs> okay, nói chuyện với tứ. ok, cứ nè, nó phải đi bả gì đâu á, nè nó là cái là bán nó quỵt nha họ á. là làm gì bé, là làm nè, sao

เอ้ Ask, ่ด <laughs> ูอ๋อยาซัแหละกกมอริลากูก <laughs> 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 <'t> ูละกูกูนั่น่ยาซัลล้ยซิุเลู้เหรอซิคูนซิคูนลหลันไหนล็อกหอปาลไหนเน่ยซิคูเลยซินุยเออร้อยตายวะเอพ่าดูเอ็งหัวรอยอู๋กอยหรอนสักยอดจะมายืดยะนน่มาก็รล้ได้ย่ดวร้อเจ็บมั้งเมย์เราไม่ตัวชัดตัวม้งร้อยร้อยร้อยร้อ เราไม่ได้เลาไมเรามทไกไ้องนัญล่ะนะผ่านได้่เอเอดูแต่เยอะเผ่อดูโยมองคุณาวีมองคุณอาวอโจกไทแน่เอ๊ะตาจระตะลอยเอ๊ะตาจรตเอ๊ะตาจรตะโิลล์เมียน่มาสบายใจเหรอิี่าได้ับไปเหรอชิลียนนี่าสบไยไำตามุนไเปมาได้ มาสมัครอีเนี่ยเอเอาอยนะลอยไอ้ผัดดูอัดด่ันะไม่ข้าววะลอยลอยี่ไม่ข้าไม่ก็าแล้วเมื่อไหร่คแล้วอาบมาแล้วออาบ